บางครั้งคำว่าต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับเด็กบางคน แต่สุดท้ายเด็กทุกคนจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหนึ่งครับ ยืนสับสนบนทางความฝัน แล้วฉันจะไปอย่างไรให้ถึง แสงดวงดาวที่คอยตราตรึง ยิ่งหวนคำหนึ่งให้ฉันคิดถึงบ้าน ภาพภูเขาค่อยๆเลือนหาย ดังเป็นเครื่องหมายนะว่าฉันมาไกลเกิน กลิ่นไอหวนภาพเก่าเดิมๆมาคอยซ้ำเติมว่าหมดเวลา ไม่เหมือนเดิม ยังก่อน ยังอูที่เคยนอน ก็ลารังช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา เพื่อนของฉันค่อยๆลาหาย ปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจากกัน ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกัน เล่าเรื่องความฝันเอาว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอ ส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู มาถึงตรงนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอยู่นั้นมันดีพอหรือยัง แต่ฉันแค่อยาก ให้มัน เป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น แค่ขอให้คนทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน ขออนุญาตทุกท่านนะครับ บางครั้งคำว่ายากจนมันก็ได้ผลักให้คนหลายคน ต้องจากบ้านตั้งแต่ตัวเล็กๆ บางครั้งคำว่ายากจนมันก็ได้ผลักให้เด็กบางคนต้องพยายามเป็นผู้ใหญ่โดยที่ไม่ได้พร้อมที่จะเป็นนะ ทุกครั้งที่ฝนตกทีไรนะ ผมคิดถึงช่วงบรรยากาศที่ผมเป็นเด็ก เพราะผมอยู่กับยายผมเกิดและโตมากับยายที่ชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ทุกครั้งที่ฝนตกใน ยามค่ำคืนผมจะต้องหากระมังมารองน้ำฝนที่มันรั่วจากหลังคาที่มันลดลงใส่ที่นอน ก่อนที่จะได้นอนก็ดึกในทุกๆวันนะเมื่อใดที่ฝนตกก็ตามนะผมเข้าใจดีว่าคำว่าอดทนอดกลั้น สำหรับเด็กบ้านนอกมันมีความหมายขนาดไหน ตุ๊กตาตัวหนึ่งเราอยากได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแหกปากร้อง เราได้เก็บความรู้สึกอยากเอาไว้ในใจเพราะเรารู้ดีว่า บ้านเรามันเป็นยังไงนะ นี่แหละครับมันก็เลยทำให้เด็กบ้านนอกหลายๆคนพยายามที่จะทะเยอทะยานพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าถามตัวผมเองหรือแม้กระทั่งคนมากมาย ทุกคนมีความฝันด้วยกันหมดเลยครับ บางคนอยากเป็นทหารบางคนอยากเป็นตำรวจบางคนอยากเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นครูเป็นพยาบาล แต่สุดท้ายเด็กบ้านนอกหลายๆคนกลับต้องจำใจวางความฝันอันเป็นที่รักของตัวเองลงก่อนและหลายคนเลือกไปทำในบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่เคยชอบเลยแต่ก็ต้องทำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเงินครับ เพราะคำว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิมครับ เพื่อคำว่าอยู่รอดครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบ่อยครั้งที่เราทำงานหามรุ่งหามค่ำยอมขายแรงในทุกๆวันเพื่อแลกกับเงินสักก้อนหนึ่งเก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลให้ครอบครัวให้พ่อแม่ของเราให้ปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งตัวเราเอง เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าที่เราทำงานจนเลือดตาแทบกระเด็นเพื่อได้มีเงินสักก้อนหนึ่งส่งให้ลูกได้เรียนสูงๆให้หลานให้น้องของเราได้เรียนสูงกว่าเราเหมือนที่เราได้รับโอกาสนั้นมา ทุกคนยอมขายแรงยอมอดข้าวอดมื้อกินมื้อเพื่อได้มีเงินสักก้อนหนึ่งส่งไปให้ครอบครัวให้พวกเขาได้กินอิ่มอยู่สบายแค่นี้เลยชีวิตของคนคนหนึ่งครับ จนบางครั้งมันทำให้หลายคนรู้สึกว่าจริงๆอ่ะความฝันในวัยเด็กมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันในวัยเด็ก เราไม่ได้มีความฝันอะไรในตอนที่เป็นผู้ใหญ่เลยเราไม่ได้อยากเป็นอะไรเลย เรามีชีวิตเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้คนอื่นแค่นั้นเองนะ เราไม่ได้มีความฝันอะไรเลยเราอยากเป็นอยู่อย่างเดียวคืออยากเป็นอย่างเดิมแต่เราเป็นไม่ได้สักทีคืออย่างที่ไม่ต้องจากบ้านไปไกลครับ อย่างที่ไม่ต้องมีใครล้มหายตายจาก สุดท้ายนี้ผมขอมอบท่อนนี้ให้เด็กบ้านนอกทุกคนนะครับ นี่คือความรู้สึกจากเด็กบ้านนอกสู่เด็กบ้านนอกด้วยกัน ผมขอมอบให้ทุกคนที่เคยคิด อยากจะเป็นผู้ใหญ่ อยากจะหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาความสุขสุดท้ายขอมอบให้ผู้ใหญ่ทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่แห่งไหนบนโลกใบนี้เพิ่งรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือบ้านครับ ขอมอบให้เด็กทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยวาดฝันอยากรีบเป็นผู้ใหญ่เพราะอยากมีชีวิตที่อิสระและขอมอบให้พี่ผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยากกลับไปเป็นเด็กเพราะคิดถึงช่วงชีวิตที่เป็นอิสระครับ ไม่เหมือนเดิม ยังก่อนยังอูที่เคยนอนก็ลารังช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา เพื่อนของฉันค่อยๆลาหายปู่ย่าตายายก็เริ่มตายจากกัน ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกันเล่าเรื่องความฝันเอาว่าอยากเป็นอะไร บางคนนั้นก็อยากเป็นหมอส่วนบางคนพ่ออยากให้เป็นครู มาถึงตรงนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าที่ฉันเป็นอยู่นั้นมันดีพอหรือยัง แต่ฉันแค่อยาก ให้มันเป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้นแค่ขอให้คนทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันด้วยกัน ฉันแค่อยาก ให้มัน เป็นดังคืนวันที่เคยผ่านพ้น ขอให้ครอบครัวของฉันทุกคนยังอยู่บนถนนความฝันกับฉัน โอ้ลูกเอ๋ยลูกต้องย่างไป ให้ฮอดเส้นชัยอย่างที่ใจเจ้าหวัง หนทางนี้ยังอยู่ข้างหลังเมื่อไรพลังลูกจงกลับมา ปัญหาที่ลูกผ่านพ้นสิล้อมเจ้าเป็นคนให้ทนต่อสิ่งนานา อยู่แสนไกลคนละฟ้าแค่เพียงกายาแต่ใจแม่อยู่เคียง ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่จันส่องแสงเชิดฉาย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่จันส่องแสง เชิดฉาย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่จันส่องแสง เชิดฉาย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ยามที่เจ้า อ่อนแรงแม่จันส่องแสงเชิดฉาย ยามที่ลูกของแม่หมดไฟฝากดวงดาวไปส่องแสงให้ที ขอบคุณครับ การที่เรา ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผู้คนแนะนำ ก็ มันอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะครับบางคนอาจจะทำเพื่อความอยู่รอดแต่บางคนที่อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเรารู้สึกว่าเราอิจฉาคนที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเราแค่อยากมีเหมือนเขา บทเพลงนี้จะบอกกับคนทุกคนว่าเราไม่ต้องอยากมีเหมือนคนอื่นๆก็ได้ตราบใดที่คนนับพันนับหมื่นพวกเขาไม่มีเหมือนเราครับ คุณค่าของแต่ละอย่าง อย่างดอกไม้ข้างทางถนน ชีวิตของคนก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ดอกไม้แต่ละอย่างเกิดและเติบโตสวยงามในฤดูกาลที่ต่างกันไปของใครของมันนะครับ ในระหว่างที่ไม่ถึงฤดูกาลงดงามของทุกท่านขอให้เรารอเวลาก่อน ในระหว่างนี้เราก็คอยยินดีกับเพื่อน ที่เขามีฤดูกาลที่มันเป็นของเขาที่เขาถึงเวลางดงามของเขานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีจังหวะและเวลาหมดเลยเช่นเดียวกับเพลงนี้กว่าที่มันจะเดินทางมาถึงบทเพลงนี้ได้ผมใช้เวลาเขียนเพลงนับร้อยนับพันเพลงเช่นกันเพื่อที่จะมาถึงเพลงนี้ครับ อย่าไปคิด เสียใจคนดีดอกไม้นี้อยู่ที่ใดก็งดงามจะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกันหรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดี เพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ใครต่อใครเฝ้าหวังเพื่อเชยชมแต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลงก็อยู่ณตรงที่มันเติบโต ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกว่าสิ่งนี้ดีหรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเองเพราะถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุดเพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคนมันอยู่ที่ใจของตนยินดี คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การ ให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ก่อนเคยคิด ว่าตัวเองไม่ได้รู้สมบูรณ์เหมือนใครใคร พอมาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ ไม่มีใครไหนที่จะถูกใจคนทั้งโลก อย่างดอกไม้ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน หรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชัน พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น บางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดีพอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน อย่างคนเราวันนี้สวยงามสุดแสน เปลี่ยนแปลงเมื่อสู่วัยชรา คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา ขอบคุณครับ ขอบคุณดวงดาวทุกดวงนะครับ ขอบคุณแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้จัดงานหน่อยนะครับ ขอบคุณงานลุงชวนแคมป์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Uncle Camp นะครับ แล้วก็สถานที่ดีๆ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคน ใครที่ร้องได้เดี๋ยวช่วยกันร้องบทเพลงนี้ให้งานแห่งนี้หน่อยนะครับ คุณค่าของแต่ละอย่าง ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย อย่างชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา จึงเป็นคำถามมานานแสนนานว่าใครกันนาที่สวยงามเลย แต่สุดท้ายจงจำไว้เถิด คนเราทั้งหมดนางงามเลิศเท่ากัน แค่บางคนนั้นเขาสวยงามจากใจ แค่บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม ส่วนบางคนมีรูปร่างที่งดงาม สุดท้ายก็ตามมันอยู่ที่ใครจะเข้าใจ ก็เพราะชีวิต มันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร เข็มนาฬิกา ไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน ก็เพราะสุดท้าย นานาประการไม่ได้เกิดมาแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่ ความงามของมันก็ต่างกันออกไป แค่อยู่ที่ใคร นั้นจะเติบโต ในที่ของ ตน ใครงามเลิศในปฐพีครับ จริงๆบทเพลงต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่พวกเราเตรียมมานะครับ แต่ผมรู้จักกับพี่ผู้จัดพี่ตัน ตั้งแต่ ปี2ปีที่แล้วแล้วนะครับ เป็นพี่ชายที่น่านับถืออีกคนหนึ่งนะครับ ผมขอมอบเพลงนี้แด่มิตรภาพที่ดีนี้นะครับ และขอมอบเพลงนี้แด่มิตรภาพที่ดีสำหรับเพื่อนพี่น้องทุกคนในสถานแห่งนี้ด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ คนแก่คนเฒ่าเขาเคยบอกกับผมเอาไว้ ว่าทุกๆการเติบโต ทุกๆการถ่ายเปลี่ยนของชีวิต ไม่ว่าจะเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนสถานที่เรียน หรือการย้ายสำมะโนครัวย้ายครอบครัวไปอยู่ยังที่แห่งใหม่ จากคนที่เคยมีเพื่อนฝูงอยู่มากมาย พออายุเยอะขึ้นเพื่อนก็จะค่อยๆหายไปทีละคนสองคน เพื่อนบางคนหายไปเพื่อไปมีครอบครัวใหม่ เพื่อนบางคนหายไปเพื่อไปมีอาชีพใหม่ เพื่อนบางคนหายไปเพื่อไปอยู่ยังที่แห่งใหม่ เพื่อนบางคนหายไปไปมีเพื่อนใหม่ หลายคนหายไปโดยที่ยังติดต่อกันอยู่ แต่เพื่อนหลายคนติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับ ขอให้ท่านหลับตาลงเพื่อที่จะนึกถึงเพื่อนสักคนหนึ่งของเรา ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ พอไม่เจอกันนานๆเข้าก็กลายเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันไปนะ เรื่องราวที่เคยเล่ากันอย่างสนุกสนาน พอไม่ได้เล่านานๆก็กลายเป็นแค่เรื่องหนึ่ง สถานที่หนึ่งที่เคยมีความสุขในช่วงวัยหนึ่ง ก็กลายเป็นเพียงแค่ที่ที่หนึ่งเมื่อไม่ได้พบเจอกันนะ พอคน ที่สนิทกันไม่เจอกันนานๆก็กลายเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันไป แต่นี่แหละครับเสน่ห์การเดินทางของชีวิต เพราะบ่อยครั้งเหมือนกันที่คนแปลกหน้าจำนวนไม่น้อยเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่กับเรา บทเพลงนี้ผมแค่อยากบอกกับเพื่อนทุกคนในชีวิตของเราทั้งที่ยังอยู่ในชีวิตของกัน และที่หายไปจากชีวิตของกันแล้ว เราอยากบอกกับพวกเขาว่าเราอยากเติบโตไปพร้อมกับเพื่อนทุกๆช่วงชีวิตเลย ไม่มีใครไม่อยากมีเพื่อนเลย แต่สุดท้ายทุกๆชีวิตก็ต้องแยกย้ายกันไปตามทิศทางไปตามวิถี เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของใครของมันครับ ขออนุญาตชนแก้วเพื่อนพี่น้องทุกคนครับ เปลี่ยนผันไปตามวิถีครับ ฉันเดินทางมา ไกลจากจุดหนึ่งด้วยความฝันที่พัดพามา ด้วยวันเวลาที่คอยนำทางให้ตัวฉันพบเจอสิ่งใหม่ ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนอยู่มากมายและคนทั้งหลายรอบกายข้างเคียง มีความทรงจำนะที่ได้กลายเป็นเพียงช่วงชีวิตในช่วงวัยหนึ่ง ฉันเคยได้ยินคนหนึ่งบอกไว้ว่าในทุกการเติบโต จากคนที่เคยมีเพื่อนอยู่มาขอฉันเริ่มล้นหายไปทีละคน ไม่มีใครใด ที่อยู่กับเราได้เสมอทุกช่วงเวลา วันหนึ่งทุกคนต่างออกตามหาความหมายของตัวเขาเอง อาจด้วยความฝัน พัดพาไปหรือด้วยถนนหนทางต่างกัน ในบางครั้งต้องแยกทางเพื่อไปพบเจอเรื่องราวใหม่ ด้วยความห่างไกล ทำให้หลายครั้งเราต่างหลงและลืมกันไป ด้วยความที่เจอกับสิ่งใหม่อีกหลายทำให้บ่อยครั้งหลงลืมสิ่งเก่า เรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยกันพอยิ่งนานวันยิ่งสั้นลงไป จากสถานที่เดิมที่เคยมีความหมายมันก็กลับกลายเป็นเพียงที่หนึ่ง อย่างที่คน เขาพูดกัน ว่าในทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคนแปลกหน้ามาแทน คนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราจะเคยรังเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ทุกๆงานเลี้ยงจะต้องมีวันเลิกลากันนะครับ เวลาของความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอเราอยากหยุดเวลานี้ไว้นะช่วงที่มีความสุขกับเพื่อนช่วงที่มีความสุขกับผู้คนรอบข้าง แต่พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาทุกๆชีวิตก็ต้องแยกย้ายกันไปตามทิศทางของตัวเอง แม้กระทั่งพวกเราเองนะครับPHUMINเองก็จะต้องเดินทางไปยังสถานที่ ที่พวกเราจะต้องไปเช่นกันไม่ต่างกับเพื่อนพี่น้องทุกคนเลยนะ พ่อของผม เขาเคย บอกกับผมเอาไว้นะ ว่าแต่ก่อนเขามีเพื่อนฝูงอยู่มากมายเยอะแยะเต็มไปหมดนะ แต่พอโตขึ้นแก่ลงแก่ลงเรื่อยๆนะ เพื่อนก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนนะเพื่อนบางคนที่กว่าจะเจอกันอีกทีก็ต้องรอถึงงานขาวดำของเพื่อนสักคนหนึ่งเลยนะ พ่อผมเคยห้ามผมอยู่หลายเรื่องนะครับแต่พ่อผมไม่เคยห้ามผมกับการใช้ชีวิตเลย ก็เพราะ18 ปีของลูก18 ปีของผม18 ปีของคนทุกคนมันมีแค่ครั้งเดียว20 ปีของเรามันมีแค่ครั้งเดียว21 ปีเรามีแค่ครั้งเดียว25เรามีแค่ครั้งเดียว คนที่อายุ 70-80 ปีไม่สามารถมามีความสุขกับการวิ่งเตะฟุตบอลเหมือนคน 14-15 ปีได้อีกครั้ง คนที่มีอายุ 70 ปี 60 ปีไม่สามารถมามีความสุขกับตุ๊กตาตัวเล็กๆเหมือนเด็กอายุ 14-15 ปีได้อีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องใช้นะครับ ขอให้มีความสุขตามช่วงวัยของเรานะฮะ พี่คนหนึ่งได้บอกกับผมเอาไว้ผมชอบมากเลยเป็นเรื่องราวที่ตีแผ่ความงดงามได้อย่างดีที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุด เขาบอกเอาไว้ว่า10 กว่าปีก่อนเขาเคยไปร้านเหล้าแห่งหนึ่งกับเพื่อนไปด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครงมีความสุข เฮฮาปาร์ตี้กันตามประสาวัยนะฮะสุดท้ายเพราะคำว่า ความรับผิดชอบเพราะคำว่าเพื่อชีวิตที่มันต้องดีกว่าเดิม ทำให้เขากับเพื่อนต้องห่างกันไปตามทิศทางของตัวเองผ่านไป10 กว่าปีพี่ชายคนนี้ได้เดินทางกลับมาที่ร้านเหล้าแห่งเดิมกินเบียร์ยี่ห้อเดิมกินเหล้ายี่ห้อเดิมฟังเพลงแนวเดิมๆร้านตั้งอยู่ที่เดิมแต่ ไม่มีความสุขเหมือนเดิมครับ สิ่งนี้เราไม่ได้เรียกว่าสถานที่แล้วครับมันคือผู้คนครับ บางคนถูกคำว่าสงบเข้าไปแทนที่คำว่าสนุกโดยที่เผลอไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะ สุดท้ายจากเพื่อนที่มีอยู่มากมายในชีวิตของเราจะหลงเหลือแค่คนรอบข้างไม่กี่คนไปจนเหลือแค่ครอบครัว จนท้ายที่สุดเหลือแค่ตัวเราเองนะ ทุกคนจะอยู่ในใจของเราหลายเรื่องในชีวิตผ่านมาได้ก็เพราะการที่มีเพื่อนอยู่ข้างๆสุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับผมอยากบอกกับทุกคนและเพื่อนพี่น้องทุกท่านเอาไว้ถ้ามีวันใดวันหนึ่งเราได้พบเจอกันอีกหวังว่าเราจะนำเรื่องราวการเดินทางมาเล่าสู่กันฟังนะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลยขอให้เก็บความงดงามทั้งหมดไว้ในสถานแห่งนี้เผื่อวันใดวันหนึ่งอาจจะผมหรือทุกคนผ่านมาที่นี่จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีความสุขมากมายขนาดไหนที่เราได้เจอกันยินดีที่ได้พบยินดีที่รักและยินดีที่ลาจากเพื่อนทุกคนในชีวิตครับ อย่างที่คน ได้พูดกัน ว่าในทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะไม่คนแปลกหน้ามาแทน คนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราเคยรักเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ให้ช่วงวัยหนึ่งเราสุขใจเพียงไหนพอผ่านอีกวัยก็ต้องแยกทาง เพื่อเดินไปตามเส้นทางความฝันที่ต่างกันไปของใครของมัน ให้ความทรงจำมันเป็นเพียงความหลังที่ตอกย้ำว่าเราเคยเจอ เราเคยร่วมทาง เราเคยได้เดินด้วยกันมาในช่วงวัยหนึ่ง และสุดท้ายถ้ามีวันใดเราได้เวียนมาพบกันอีกที ก็แค่หวัง ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเล่าให้กันฟัง หรือหากไม่พบ ไม่เจออีกครั้งงั้นเก็บกันไว้ในใจยังเคย เก็บความทรงจำเอาไว้ที่แห่งเดิมเพื่อผ่านมาเจอจะคิดถึงกัน พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของคนทุกคน ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ทุกคนอีกสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณศิลปินทุกๆวงขอบคุณผู้จัดงานทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านไปจบจนทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ดีใจและยินดีที่พบเจอกันครับ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ เราพบเพื่อรอเวลาที่จากกันไปนี่คือวิธีของคนทุกคน เปลี่ยนผันไปตามวิถีครับ